ครับสรุปแล้วนะครับในบทนี้เนี่ยก็มีลักษณะการเปรียบเทียบการลงทุนนะครับในรูปแบบ โดยใช้มูลค่าเทียบเท่าที่เป็นรายรับหรือรายจ่ายรายปีนะครับเราดูที่มัน ราย รับหรือรายจ่ายรายปีสุทธิเนี่ยแล้วมาเทียบระหว่างโครงการกันเพราะว่าเราต้องทำโครงการให้เป็น มูลค่าเงินต่างๆที่ระยะเวลาต่างๆเนี่ยทำให้เป็นณเวลาเดียวกันก่อนนะครับแล้วถึงจะมาเปรียบเทียบกันได้แล้วก็รูปแบบโครงการที่ สำหรับสะดวกของวิธีนี้ก็คือว่าพอมันเทียบเป็นรายปีแล้วเนี่ยไม่ว่าโครงการนั้นจะมีเป็นเกิดซ้ำๆกันนะครับเป็นโครงการที่มีอายุเท่ากันอายุไม่เท่ากันมันก็ใช้วิธีพื้นฐานเหมือนกันนะครับพอเป็นรายปีแล้วมันง่ายมาเทียบกันแล้วนักศึกษาถ้าเกิดว่าเราได้เป็นรายจ่ายหรือรายปีสุทธิที่มันได้ออกมาแล้วเนี่ยเราจะแปลงเป็นเงินเทียบเท่าปัจจุบันสุทธิก็ได้ก็ทำอีกทีหนึ่งก็คือว่าแปลงค่า A สุทธิเนี่ยแปลงเป็น P สุทธิโดยใช้ตัวประกอบ PA นั่นเองไปคูณกับมันนะครับแล้วเราก็มาพูดถึงโครงการที่เป็นนิรันดร์นะครับนิรันดร์เราก็มีทริคคล้ายๆกันครับแปลงทุกอย่างให้เป็น A นะครับแล้วก็ เอามาหาค่าสุทธิเหมือนกันงั้นแต่ว่าไอการ โครงการที่มีค่า n เป็น infinity หรือมีอายุนิรันดร์เนี่ยมันสมการในการแปลงกายเนี่ยมีอยู่สมการเดียวครับเราจะหาค่า a a มันเท่ากับ pi เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามันไม่มีสูตรที่มันจะแปลงเป็น a โดยตรงเราก็ต้องแวะไปที่ p ก่อนนะครับแปลง f ในเงินในอนาคตแปลงเป็น p ก่อนแล้วค่อยแปลงเป็น a นะครับแต่ถ้าเกิดว่าส่วนที่เป็นเงินรายรับหรือรายจ่ายที่เป็นช่วงเวลาเราก็แปลงตรงนั้นได้เป็นเงินในอนาคตของช่วงเวลานั้นแปลงให้เป็น a ของช่วงเวลานั้นแล้วก็เอามาหาค่าสุทธิกันนะครับก็เป็นลักษณะที่มี รูปแบบคล้ายๆกันกับบทที่4กับบทที่5เพียงแต่ว่ามูลค่าที่เราสนใจนะครับก็คือมูลค่าเทียบเท่าปัจจุบันหรือมูลค่าเทียบเท่ารายปีแต่มูลค่าเทียบเท่าปัจจุบันเนี่ยต้องระวังแค่ว่ามันมีความยุ่งยากหากโครงการอายุไม่เท่ากันแต่ถ้าเกิดว่าทำเป็นโครงการเทียบเท่ารายปีแล้วเนี่ยรายจ่ายหรือรายรับรายปีเนี่ยไม่ว่าจะลงรูปแบบไหนก็ทำได้หมดนะครับแล้วถ้าเกิดว่าข้อดีคือถ้าเราสนใจจะหาค่าเทียบเท่ารายปีสุทธิอีกทีหนึ่งแล้วก็ค่อยใช้ตัวประกอบ PA มาคูณกับรายจ่ายรายปีหรือรายรับรายปีสุทธินั่นแหละนะครับเราก็จะได้ค่า P ออกมาเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นที่สะดวกก็คือแปลงเป็น เทียบเท่ารายปีสุทธิก็จะสะดวกกว่านะครับ